สวัสดีครับทุกคนในวันนี้ผมจะมาเล่น Kingdom Rush Frontiers เป็นเกมของ Apple Arcade นะฮะ เนี่ยผมก็สร้างห้องไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เล่นนะรอเล่นพร้อมๆกันนะมันก็มีให้เลือกนะว่าเราจะเล่นแบบง่ายสุดนะฮะสำหรับคนเริ่มต้นกลางๆแล้วก็ยากสุดนะเราเริ่มแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ จากที่ผมเรียนรู้มานะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะกองทัพของเรานะฮะหมู่ไปเลยไปเลยไปเลยเมืองมันใกล้จะแตกแล้ว เราต้องเร่งไปช่วยเรือโอเคนะฮะเราต้องไปช่วยเหลือนะฮะห้ามให้เขาเข้ามาถึงจุด point สีน้ำเงินนะฮะสามารถสร้าง tower ต่างๆนะฮะไว้คุ้มกันได้ก็มีอยู่4อันนะฮะ อันแรกก็เป็นธนูสำหรับยิงระยะไกลอะไรอย่างนี้barrack ที่เป็นทหาร mage เป็นพวกเวทมนต์แล้วก็เป็นระเบิดครับ สำหรับทำ damage เป็นวงกว้างผมเริ่มต้นด้วยการสร้างธนูไปก่อนเลยนะฮะ
Archers ready?
แล้วก็เรียกมันมาบ้างนะฮะ อันนี้คืออะไรอะธนู5 ถึง 10ใช่ไม่เอา ไม่ sell แล้วนี่คืออะไร อ๋ออันนี้ใช้ไม่ได้โอเคเราเรียกพวกเขามาเลยนะฮะเราพร้อมรบแล้วอะไรอย่างนี้นะ เราเอาเป็น นี่บ้างดีกว่า
Might and magic. Like a charm.
นี่เป็นไงเป็นไง โอ้สงครามครับปุ้ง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  ตายเลยนะครับ โอ้ยกระจอกเปล่ากระจอกเปล่า Call reinforcements อ๋อกดได้ ทุกๆอ๋อเป็นพลังใหม่อะไรอย่างงี้นะ เราเรียกคนมาช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ได้ เดี๋ยวนะเราจะได้เงินต่อเมื่ออะไรนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอ่ะยิงแล้วเงินเพิ่มไหม อ๋อเพิ่ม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 อยู่ โอ้นี่ไงเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มมา ใช้เลยใช้เลยนั่นแหละไปสู้มันโอเคนะครับขวางกั้นไว้ตรงนั้น เราต้องใช้ผมเรียกว่าใช้เป็นทหารแล้วนะ barrack นะฮะ
For honor and glory!
barrack เราต้องมี
For the king!
ทหารเราจำเป็นต้องมีนะฮะ ใส่มันเข้าไปครับใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไปครับใส่มันเข้าไป ผ่านเฝ้าไว้นะฮะผ่านเฝ้าไว้ ตรงนี้เราเป็นระเบิดบ้างไหม ผมว่าดีนะ จะรอแต้มเราถึงก่อนนะฮะ
Freedom! I have no fear.
มากันหน่อยสิฮีโร่ ฮีโร่ อ๋อ ทหารพวกใหม่นะฮะ เกาะกากๆเหมือนเดิม damage สูงขึ้น เดินเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ
Blood and sand.
นี่คือฮีโร่ของเรานะทุกคนฮีโร่ของเราเป็นไงฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่
Till shade is gone. Stay frosty.
ไฟมันดิไฟมันดิไฟมันดิเอาป้าป้ามาฮีโร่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 เรา
I have no fear.
ไปถอยลงมาก่อนฮีโร่ฮีโร่
Blood and sand.
ถอยลงมา เอดีมากดีมากดีมาก เอามาต้านศึกไว้ต้านศึกไว้ ต้านศึกไว้ผมว่าเราไม่น่าไหวแล้วสร้าง
Fully loaded.
ฐานที่มั่นถัดไปฮีโร่ฮีโร่
Freedom!
อุ้ยอุ้ยกาบอมอุ้งเรียบร้อยนะเมืองแห่งนี้จะไม่มีใครตีได้
Till shade is gone.
แม่ทัพ ผมว่าเราให้ฮีโร่ ไปวางอยู่ประมาณตรงนี้ดีกว่า
Stay frosty.
แม่ทัพไปยืนแบบหล่อเท่เก๊กหล่อได้ โอ้เราว่าเราไอ้นี่ดีกว่า เอาเงินไม่พอนะไม่มีเงิน ยิงมาเลยยิงมัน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  มันอัปเกรดได้ไหม ตูมคาร์บอมคาร์บอม เราสร้างกองทัพไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้แบบต้านทานมันนะฮะ คาร์บอมคาร์บอม มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายต้องไปซ้ำซ้ำซ้ำมันเลยลูกซ้ำมัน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 เลย ซ้ำมันซ้ำมันเลยซ้ำมันเลยโอ้โอ้นั่นแหละ นะเมืองแห่งนี้มันจะไม่มีใครมากล้ารุกรานได้ คาร์บอม
Get some!
ยิงระเบิดได้อ้าว เดี๋ยวย้าย มาตรงนี้ก่อนย้ายมาตรงนี้ก่อน
Till shade is gone.
เป็นศูนย์บัญชาการทัพตรงกลาง
Stay frosty. I have no fear.
มาวางไว้ตรงนี้ มาแล้วนะฮะวิทย์จะมาแล้วนะฮะ โอ้เรา unlock skill ใหม่มาอีกนะฮะ Rain of Fire โอ้วันนี้ดีนะดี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  เดี๋ยวทำไม โอเคนะฮะ Silence โอ้โห Armor enemies take less damage from อ๋อ เราจะฟันแทงมันไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ โอเคนะเลือดเต็มแล้ว ผมว่าเราต้องซ้ำเติมนะซ้ำเติมซ้ำเติมมาตรงนี้แหละ อ้าว ตูมดีมาก คาร์บอมเลยนะคาร์บอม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 ฐานต้านทานเราไว้แม่ทัพของเรานะแม่ทัพเราวัดกับมันต่อ แม่ทัพไปยืนบัญชาการไว้นะ ผมว่าทางนี้อาจจะแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยได้ แม่ทัพแม่ทัพไปช่วยแม่ทัพไปช่วยแม่ทัพไปช่วยกันไหมครับ โอเคดีมาก โอ้เราใช้ ไป
I have no fear.
แม่ทัพแม่ทัพแม่ทัพไปจัดการมันโอเคนะฮะเมืองของเรานะสามารถป้องกันรักษาไว้ได้นะ อะไรเนี่ย The end is coming soon โอเคนะฮะเขาบอกว่าแกไม่ทางชนะก็ได้หรอก อะไรอย่างนี้นะฮะประมาณว่าอีกไม่กี่นาทีแกก็จะตายไม่เป็นไรนะฮะ โอเค อัปเกรดอะไรได้บ้าง ดูก่อนดูก่อนนะฮะ อ๋ออันนี้ธนูอันนี้ barracks อันนี้เป็นเกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็อันนี้เกี่ยวกับ ระเบิดอันนี้พลังใช่ไหม อันนี้สลับ skill ที่มาช่วยเหลือเราอะไรเปล่า ใช่นี่ไงมีด้านล่างอยู่ เพื่อนล็อกอันถัดไปอะไรอย่างนี้ ผมว่าเราเอาเป็น skill ที่มาช่วยเหลือเราก่อนดีกว่านะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ shop อุ้ยไอ้นี่มันหลอกขายของมะเนี่ย โอ้เป็นที่หลอกขายของนะฮีโร่ โอ้มีฮีโร่หลายตัวเลยนะใช่ไหม ใช่ นี่อันนี้ตัวเราอะไรอย่างงี้ ใช้ได้ไหม หรือว่าเราต้องใช้แค่นี้ อ๋อยัง train ไม่ได้เลยยังไม่มีเหรียญอะไรอย่างงี้ เออเนาะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอเคไม่มีอะไรเอออันนี้ก็พวกโจรป่ากระจอกอะไรอย่างเงี้ยไหมเดี๋ยวนะมีเพชรด้วยเหรอ เอาล่ะนะฮะ มาเรามาด่านถัดไปเลยดีกว่า เราว่าเราเพิ่มระดับความยากมาสักนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้คืออะไรอะ skill for only the most อันนี้น่าจะยากสุด อ๋ออันนี้ก็พอไหม ผมว่าอันนี้น่าจะพอได้เนาะ นี่แหละ จัดไปกับอันนี้ อัปเกรด โอ้โห เราวางเป็น พวกระเบิดก่อนไหมผมว่าระเบิดก่อน
Hail to the king, baby!
แล้วก็ ด้านข้างก็เป็น ธนูอ่ะผมว่าเป็นนี่ดีกว่า
I put a spell on you, might and magic.
แผนเดิมแต่ว่าเราใช้ระเบิด แล้วก็ที่เหลือก็เก็บไว้มาเลย
Freedom!
วางไว้ก่อน ทหารพร้อมรบนะฮะ เข้ามาได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเข้าไปสู้มันเลย อย่าไปกลัวมัน ยิงลงมาเลยนะฮะยิงลงมาเฉลิมฉลองให้กับมันเลยนะฮะตาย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 แล้ว มาทหารด่านหน้าสู้เขาเข้าไว้ สู้เขาเข้าไว้สู้เขาเข้าไว้ อย่าให้มันหลุดรอดมาได้ ไม่ต้านทานเอาไว้ต้านทานเอาไว้ เฮ้ยไอหมอนี่มันจะรอดไอหมอนี่มันจะรอดไอหมอนี่มันรอดแล้วไอหมอนี่มันรอดแล้ว
Freedom!
ต้องเข้าไปยื้อระยะสุดท้ายยื้อระยะสุดท้ายยื้อระยะสุดท้ายโอ้โหเกือบไปทุกคนเกือบไป เข้าไปยื้อระยะสุดท้ายไปก่อน อุ้ยอุ้ยสงครามเราอาจจะมีอันเป็นไปก็เป็นไปได้ เข้าไปยื้อระยะสุดท้ายยื้อระยะสุดท้ายไว้ยื้อระยะสุดท้าย เฮ้ยผมไม่นี่แล้วผมไม่นี่แล้วไม่ยิงมันยิงมันยิงมันโอ้ยสวยมาก ผมต้องซื้ออะไรเพิ่ม นะ
Bullseye!
ซื้ออะไร
Dodge this! Have at thee! Freedom!
ทิ้งลงมาเลยนะฮะทิ้งลงมา มาสู้มันได้แล้ว เราเอาไว้แบบช่วยสำรองดีกว่า ผมว่า ตอนนี้อาจจะมีกำลังมีภัยอะไรอย่างนี้ นะสร้างบาร์แหลกเพิ่มหน่อย เฮ้ยทหารไปสู้มาก่อน เลยโอ้โหโหดมากบอกเลยนะถือว่าใช้ได้นะทุกคน คาบูม อย่าให้เราต้องใช้กำลังไปมากกว่านี้เลย เพราะเรายังซื้ออะไรไม่ได้เลย
Freedom!
โอ้เราต้องต้านทานเอาไว้แล้ว ต้านทานไว้แล้วด้านบนนี้ก็น่าจะหนักอยู่นะฮะ ส่งพวกไปช่วยด้านบนหน่อยทหารอาสานะทุกคนพวกนี้คือพวกชาวบ้านอะไรอย่างนี้นะไอตัว skill นี้นะฮะไอตัวนี้เนี่ย พวกนี้ก็คือทหารอาสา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  โอ้โห มาทหารอาสาสู้กับมันทหารอาสายิงไอ้หมอนี่ก่อนเออยิงไอ้หมอนี่ก่อนตายไปหนึ่งตัวโอเค ผมว่าเราต้องเพิ่มธนูนิดนึง
Archers ready? Bullseye!
เราอาจจะแบบแอบกันไป wave สุดท้ายแล้วและนี่คือการตัดสินว่าเราจะสามารถปกป้องเมืองแห่งนี้เอาไว้ได้หรือไม่ เอาไว้ช่วยยามคับขันอะไรอย่างนี้ดีไหม โอ้โอ้ยิงไปยิงไปยิงยิงไม่ทหารเราแตกทหารเราแตกทหารเราแตก ต้องลงไปพัดกับมันเอาไปสู้มันก่อนเออดีมากดีมากดีมากสมชายมันต้องสู้ไว้สมชายสมชายสมชายยื้อเราไว้สมชาย สมชายสมชายในที่สุดเราก็ชนะอีกแล้ว อ้าวชนะมาดาวเดียวเอง ไม่เป็นไรนะ โอ้ย เอาล่ะเราสามารถอัปเกรดอะไรได้ด้วย นี้เราซื้อไปแล้วใช่ไหมเราอัปเกรดขั้นนี้ไปแล้ว เรามาอัปเกรดเกี่ยวกับอะไรกัน มันมีอีก2อันที่เราอัปเกรดได้ผมว่าเรามาอัปเกรดพวกอย่างนี้บ้างดีกว่า barrack ผมว่าสำคัญ เวทมนต์เหรอ ผมว่าเราเพิ่มนี่ด้วยระยะ ไกลขึ้น เยี่ยม เราแบบนี้บ้างนะ มันขาดนี้ไปหรือเปล่าใช่ไหม Iron Challenge เขาบอกเลเวล 1 no heroes ไม่มีฮีโร่มาช่วยเรานะฮะ ไม่มีไอตัวยิงธนูกับ mage ก็คือตัวสายเวท โอเค โอเค จัดมานะฮะ ไม่มีสายเวทเราก็ระเบิดระเบิดล้วนๆ
Fully loaded!
อันนี้ก็
For honor and glory, for the king!
อัพไว้อัพไว้ ผมจะต้องให้มันผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ ผมว่าเราอัพตรงนี้เป็นระเบิดเพิ่มด้วยดีกว่า
Want some? Get some!
แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบิดนะทุกคนที่เหลือก็เป็น barrack จัดมา ทหารอาสาไปก่อนเลย <laughs> ทหารอาสาที่มาขอบคุณที่มานะขอบคุณที่มา50 50อันนี้ก็50 13ใช่ไหม โอ้ใช้ได้นี่ใช้ได้โอ้โอ้โอ้ สู้มันเข้าไปสู้มันรักษาบ้านเมืองของเรา เราต้องป้องกันฝั่งนี้ด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพฝั่งนี้ ไปสู้มันสู้มันสู้มันเราต้องสู้มัน เอาสู้มันเข้าไป สู้เขา ต้านเอาไว้ทหาร พวกนายคือความหวังของประเทศ wave เดียวจริงๆด้วยมันมีแค่ wave เดียวจริงๆเฮ้ยของเราไม่ได้เลยนะ เรากำลังต้องซื้ออะไรอย่างแล้ว เฮ้ยมันมีไอ้หนุ่ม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 จะหนีไอ้หนุ่มจะหนีไอ้หนุ่มจะหนีไอ้หนุ่มจะหนีซื้อของก่อน เฮ้ยหนุ่มหนีหนุ่มหนี หนุ่มหนีหนุ่มหนี รอดไหมรอดไหม เราต้องเอาทหารอาสาไปช่วยทหารอาสาไปช่วยช่วยสู้มันเออ ดีมากทหารอาสาเข้าไปสู้มัน ทหารอาสาไปสู้มันดีมาก ช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ อ้าวมันยังมาอีกนึกว่าหมดแล้ว <laughs> โอ้คิดผิด คิดผิดชีวิตเปลี่ยน มา
Have at thee!
ทหารอย่างเดียวทหารอย่างเดียวสู้เขา มาทหารอาสาและผู้คนต้องล้มตายเป็นจำนวนมาก ศึกสงคราม จริงๆนะตอนนี้เราต้องป้องกันด้านบนนี้หนึ่งนะฮะด้านล่างผมยังไม่เป็นห่วงนะแต่ด้านบนเนี่ยน่าจะเป็น
Freedom!
กองกำลังจิตอาสามาช่วยเฮ้ยมันยังมีพวกที่พยายามหนีขึ้นมาอีก มีพวกพยายามหนีเว้ยพยายามหนีเหรอพยายามหนีเหรอ
Charge!
พยายามหนีมันมีพวกพยายามหนียิงยิงยิงมัน โอ้ยเฉียดตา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 ย ไปประการด่านสุดท้าย ประการด่านสุดท้าย โอ้ผมว่าทางนี้เริ่มทุ่มหน่อยทุ่มหน่อย ดาวหนึ่งก็โอเคฮะ โอ้ เห็นนะทำไมอ๋ออันนี้คือเริ่มแรกใช่ไหมผมก็ว่ามันอะไรอันนี้คืออันที่สอง เราเอาเป็นระดับ hard เลยไหม เราลองระดับ hard ดูบ้างนะฮะ Tower Upgrade อ๋อสามารถอัปเกรดได้นะฮะ ตอนนี้ก็ทางที่ศัตรูจะมาใช่ไหมเอาแล้วมันมีทางด้านล่างด้วยอ่ะ ผมว่าเราต้องจัดการ ตรงนี้ต้องเป็นแหล่งชัยภูมิที่ดี
Fully loaded!
ตอนนี้ผมทุ่มทุนมาก
Like a charm.
นะทุ่มทุนทุ่ม ทุน
I put a spell on you.
ผมว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ผมเอาเป็น มาช่วย ป้องกัน
For honor and glory!
support ที่สุดท้ายแล้วก็เอาเป็นธนูระยะสั้นๆนี่แหละ
Dodge this!
น่าจะพอช่วยได้บ้างนะ มาเลย คืออะไรอ่ะ Basics อ๋อ barrack ก็ต้องมีคนช่วยอะไรอย่างนี้หน่อยนะ มาทหารจิตอาสางานนี้ผมจะไม่ทำให้พวกคุณแบบต้องเสียเปล่าอะไรต่อไปนะ ทิ้งของเล่นลงมาให้พวกเขาได้รับรู้บ้าง มาตั้งรับแบบตรงชัยภูมิที่ดีอะไรอย่างนี้ เราก็จะตายยากหน่อยนะฮะ ตรงนี้คือแหล่งชัยภูมิที่ดีทหารจิตอาสามาตั้งรับตรงนี้ส่วนฮีโร่ของเราเดินออกมาตรงนี้เลยเดินออกมาอย่างห้าวหาญมานำทัพสู้ศึกหน่อย มาหน่อยเป็นไงมาหน่อย มาทหารจิตอาสามา ป้อมพังมาแล้วนะอันนี้ ผมเอาเป็นธนูวิกองมาแล้วกันนะ
Archers ready?
เป็นการป้องกันเอาอีกนิดนึงเข้าไป ฟันเขาเลยเข้าไปช่วยเขาสู้หน่อย
His shade is gone.
เข้าไปช่วยเขาสู้หน่อย ผมยังไม่ได้ตั้งรับตรงนี้เลย
Bullseye!
มา เอาละเราจะวางผู้คนเอาไว้เป็นประมาณตรงแถวๆนี้แล้วกัน
Stay frosty.
นะ
I have no fear.
แล้วก็เราจะมีทหารสนับสนุนอยู่ตรงนี้ เป็นสำหรับสำรองแต่ผมจะพยายามอัพกันหน้าให้มันเต็มๆก่อน ผมสัมผัสได้ถึงความมากมายล้นหลามมากตรงนี้ ผมว่าเราต้องนี่นะ ถึงเวลาที่จะต้อง ตั้งรับอยู่ตรงนี้ มา เราต้องใช้สายเวทมนต์มากขึ้นนะ
Might and magic.
เฮ้ย เราต้องสู้มัน ตั้งรับไว้ก่อน วางนะ
For the king!
ของทหารออกมาปิดทางก่อนนะฮะ เอาฮีโร่ของเราไปอยู่ไหนแล้วเอาฮีโร่เราอยู่นี่นะ ว่าเขาตายไปแล้วนะ
His shade is gone.
ฮีโร่ของเราไม่ได้แล้วไม่ได้ ฮีโร่กลับบ้านฮีโร่ ไม่เข้าไปสู้มัน
I have no fear. Blood and sand.
เข้าไปฟันในหมอนั้นก่อนต้องฟันหมอนั้นก่อน โอ้ยมันเร็วมากเลย ไม่ได้ทหารจิตอาสาแม่ทัพไปยา เข้าไปสู้มัน ไม่ได้ นะครับ เรา มารักษาการทางก่อน ผมว่าเราเนี่ย110อัปเกรดได้ทุกคน 110อัปเกรดผมอัปเกรดเลย
Like a charm. Want some? Get some!
ตั้งรับตรงนี้ ฮีโร่ค่อยๆกระเถิบขึ้นมา
Stay frosty.
ค่อยๆกระเถิบเข้า มาฮีโร่เป็นด่านหลังไว้ก่อนนะ
I have no fear.
โอเคตรงนี้เราทหารมาเพิ่ม
Have at thee!
เราต้องซ่องสุมกองกำลังเอาไว้เยอะๆนะฮะ ขายเอาตังค์เดียว <laughs> มากองกำลังทหาร จิตอาสามันจะหายไปด้วยเหรอใช่ไหม ไหนอุ้ยหมาป่า พวกนี้แหละ ไล่มันมานานแล้วนั่นแหละ มาทหารจิตอาสา ช่วยร่วมรบในสงครามด้วยนะฮะ โอ้เดือดสุดๆแม่ทัพคุมสถานการณ์เอาไว้อย่าให้มันผ่านช่องแคบตรงนี้มาได้ ถ้าช่องแคบตรงนี้มาได้นี่ก็เราอาจจะหายก็เป็นไปได้ จริงเราควรที่จะแบบรักษาการเอาไว้ มาเลยมาเลยใครจะมาก็มาเลย
Freedom!
โอ้แม่ทัพลูกมาส่งลูก เป็นธนูอันนี้เป็นอะไร
Charge!
แล้วก็อันนี้เป็นนี่
I put a spell on you.
โอเคเราครบทุกอันแล้วนะ เหลือแค่อัปเกรดนะฮะ โอเค อันนี้อัปเกรดได้อันนี้อัปเกรดได้ โอ้ตรงนี้ต้องใช้ของแล้วต้องใช้ของใช้ของใช้ของไม่งั้นไม่คุ้ม
Might and magic.
โอเค ธงสีฟ้าคืออะไร Command your troop อ๋อ
For honor and glory!
โอเคได้แจ่มมากแจ่มมาก มาจะหมาบินหมาบ้าหมาคามุ <laughs> กูจะเจ๋งแค่ไหนอะไรก็เข้ามา
Archers ready? Like a charm. For the king!
เฮ้ยหมาพวกนี้เร็วมากทุกคน หมาพวกนี้เร็วมาก โอเคไว้ตรงนี้แหละ ดีมาก
Have at thee!
ปักธงไว้ตรงนี้
Charge! Bullseye!
อยากมาก็เข้ามาครับ ผมว่าตอนนี้พวกนี้อันตรายมาก เราต้องซ้ำเติมมันขึ้นมา
Freedom!
ตั้งรับเอาไว้ไหมครับ สุดยอด ตั้งรับเอาไว้ตั้งรับเอาไว้ตั้งรับเอาไว้ นั่นแหละ อัปเกรดอัปเกรด โอเคธงฟ้าเราไปได้มากขึ้นนะธงฟ้าประชัน ผิดเรื่องนะ โอเคเอาไว้ตรงแถวๆนี้แหละ เยี่ยมมากทุกคนเราสามารถป้องกันภัยได้นะฮะ ไอ้หนึ่งดาวเมื่อกี้มันได้เต็มเปล่าไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่ โอเคเราได้ของต่างๆมามากมาย โอเคเราอัปเกรดให้กับทหารนี่เลยนะฮะ เฮ้ยมิลาด แต่มิลาด train ได้นะ มิลาดโหดกว่าเปล่า เป็นสายธนูถ้าเป็นมิลาดนะฮะ จะเคลื่อนที่ได้แบบรวดเร็วทันใจมาก10% give her 20 dodge feel a shadow behind โอเคเราลองมิลาดบ้างนะเผื่อว่ามันจะดีขึ้น <laughs> มาแล้วก็สายธนูสายมีดเอาไหนดี1 2 1 2 1 2 1 2โอเคเอาอันนี้แล้วกัน แล้วก็อัพธนูกับอัพลูกไฟให้มันได้ขึ้นขั้นแรกไปก่อนนะ โอเคนะโอ้โหอันนี้เราต้องเอาแบบกลางๆก็พอนะผมยังไม่อยากไปหาเรื่องตาย <laughs> เลเวล2 max ไม่มีฮีโร่มาช่วยเราแล้วนะ โอ้โห เอาแค่กลางๆก็พอผมอยากรู้ว่ามันเป็นไง เอาล่ะ step เดิมของเรานะ ระเบิด bomb
Hail to the king, baby!
อันนี้ตั้งไว้ตั้งไว้
I put a spell on you. Might and magic.
แล้วเราควรอัปเกรดไหม ผมว่าเราอัพอันนี้ไว้ก่อน
Have at thee! Charge!
แล้วก็อัพเป็นพวกธนูไว้
Dodge this!
มาเลยมาเลยมาเลยอันนี้เอาเป็นพวกธนูไว้
Archers ready?
ผมว่าเรา ต้องอัพอะไร
For honor and glory!
ไป
Freedom!
ฟ้าประชารัฐปักหลักไว้ตรงนี้ พวกหมา หนีสิ หมาจริงๆเลย เอาล่ะบอกกลุ่มกันเอาไว้นะทุกคน
Freedom! Like a charm.
มา อุ้ยกองทัพทหารมันมาเยอะมากทุกคน เราต้องเตรียมตัวปกป้องคุ้มครอง เราเป็นกองทัพอีกไหมหรือว่ากองทัพเราเนี่ย ปักหลักให้รวมกับกลุ่มนี้ มันก็จะได้กลายเป็นทหารกลุ่มใหญ่ อย่างนี้แหละยอด พวกแก๊งที่มันจะเบอร์เลย โดนซะหน่อยเป็นไงโดนซะหน่อย โอ้ยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับต้อนรับครับของเราอะ เห็นนะเราปัก ฟ้า
For honor and glory!
ฟ้า
For the king!
ปักไว้ก่อนจะได้ป้องกันได้แบบทันท่วงที
Freedom!
อันนี้เราเอาเป็นสาย
I put a spell on you.
เวทกันนะ
Might and magic. Like a charm.
220กองทัพมันเยอะมาก กองทัพบอกเลย เยอะมากๆนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดาซะด้วย เยอะแบบสุดๆนะ พวกด้านหลังจะเหลือไหมครับ พวกด้านหลังเหลือไหมครับเนี่ย โอ้มาก่อนมาก่อนเข้ามากันก่อน ผมมันจะไม่สู้ด้วยแล้ว
Fully loaded!
220 หมาบ้าพวกนี้เข้ามา นะฮะเนี่ยมันจะชอบมีหมาหลุดเข้ามานะทุกคน อันตรายมากบอกเลย เราเป็นอะไรดีอะ ทหารก่อนนะฮะเราจะส่งทหารไปตายไม่ได้ เราเป็นสาย แล้วกันนะ
I put a spell on you.
ครบแล้วนี่ ใช่ไหม มาทหารจิตอาสา โอ้ย โอ้ย มาผมว่าระยะนี้แหละนี่เห็นไหมกากไว้พอดีมากๆหาเพิ่มเติมนะจะหากองทัพที่แข็งแกร่งได้ นี่ ฟ้าประชารัฐ ป้อมที่แบบแข็งแกร่ง เมืองนี้จะต้องแข็งแกร่งไม่มีผู้บุกเทียมนะฮะ มาหน่วยแรกเข้าจู่โจมหน่วยที่สองป้องกันไว้ ชาวบ้านจิตอาสาผมวางไว้ตรงนี้นะเผื่อ ว่าเรามีโอกาสจะพ่ายแพ้ได้ ระวังดักไว้ชั้นนี่ขนาดดักไว้ชั้นหนึ่งแล้วนะ มันยังหลุดรอดเข้ามาได้มันหลุดรอดเข้ามาได้เราต้องจัดการเคลียร์นะฮะเคลียร์ ทุกทิศทุกทางเราต้องมีแบบ ดักด้วยการยิงของใส่ก่อนนะเป็นไงการป้องกันที่แข็งแกร่ง จัดไปครับ เอาให้ครบเลยไหม มาเรามาให้ครบเลย ไม่มีการสนับสนุน support ติดขาด สุดยอด เอาละนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะผมว่า ไม่มีระเบิด ถ้างั้นเราเข้าสายเวทหมดเลย
Might and magic, like a charm.
อุ้ยแต่เขาให้มาเยอะอยู่พอควรนะ
Might and magic, like a charm. I put a spell on you.
แล้วก็อัปเกรดเป็นพวกทหาร ไป
For honor and glory, for the king!
อันนี้ก็ป้อมทหารอีกนะป้อมทหารอีกไม่พอแล้วนะเงินหมดแล้วนะเงินหมด ไม่มีเงินแล้ว
Freedom!
เอาละผมมาว่า ผมว่าไอ้พวกมนุษย์พวกนี้มันอันตรายกว่า อันตรายกว่าหมาอีก ไอ้มนุษย์พวกนี้ยิงของใส่ก่อน กันไว้ก่อน
Charge!
ธงฟ้ากันไว้กันไว้ ธงที่สองกันไว้
For the king!
ธงที่สามอันนี้ต้องเป็นสาย damage
Might and magic.
จริงผมก็เน้นทางบ้าง เป็นแบบพวกสาย damage ดีกว่านะ เอา เนี่ยเอาไปก่อน
Like a charm.
ป้าไม่เหลือเห็นไหม เป็นการป้องกันที่ยอดเยี่ยมถ้าเราส่งทหารมาตายตรงนี้มันจะไม่มีประโยชน์นะฮะ ทหารเราก็เน้นแบบนิดเดียวแล้วก็เอาเป็นสายเวททั้งหมดเลย
I put a spell on you.
ทหารเราก็มีพอควรนะพอควรถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวรอเงินแล้วก็อัปเกรดตรงนี้นะ ตรงนี้ max ไปหมดแล้วใช่ไหมเหลือตรงนี้ ตรงนี้ด้วยทุกคน
Might and magic.
การสั่งซื้อของ เคอรี่ อย่าให้มันเข้ามาในหมู่บ้านได้พิทักษ์หมู่บ้านไว้ กลุ่มโจรนี้มันอันตรายมาก
Like a charm.
มาดูแลคุ้มกัน รักษา เราลองเป็นนี่บ้างดีกว่าบาแล็ก เปิดด่านแรกเลยนะ ตายเร็วนะจะบอกให้
Charge!
ธงฟ้าเราให้เขามาปักหลักอยู่นี่ก็พอนะ ถือว่าเป็นทับกันไว้ก่อน ส่วนอีกทางหนึ่งเราไม่น่าจะกันได้ละ นอกนั้นที่ว่างก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะโอเคอย่างนี้แหละ มากันไว้กันไว้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เราจะมาเห็นไหมชนะ โอเค สุดท้ายแล้วเราไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างทุกคน นี่เรามีของที่ซื้อของถึงว่า อันนี้คืออะไร โอ้โอ้ อันนี้น่าของแบบ น่าสนนะ อันนี้ผมชอบ Fat Boy มันเป็นระเบิด คล้ายๆ Fat Man ในสงครามโลกครั้งที่สอง อันนี้น่าเป็นพวก skill นะ skill นะครับทุกคน เราก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรก่อนนะเนาะใช่ไหม อ่ะผมสัญญาว่าผมจะอัปเกรดมาให้นะ เหลืออีกหนึ่งนะมันก็แบบซื้ออะไรไม่ค่อยได้เนาะเราก็เก็บไว้ค่อยอัพให้ตัวนี้แล้วกันนะครับ เอาล่ะวันนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ